แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าดาโย อูบาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของเอเบรซิกที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านยูโร สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแผนการใช้เงื่อนไขฉีกสัญญาอูบาเมกาโนในราคา สี่สิบสอง ล้านยูโรหรือ สามสิบแปด ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปีหน้าหลังจับตามองมาเป็นเวลานาน อูบาเมกาโนวัย ยี่สิบสอง ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา พอนักเตะเหลือสัญญากับต้นสังกัดเอเบรซิกเพียงปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยในสัญญาที่เซ็นไปนั้นมีค่าฉีกสัญญาระบุเอาไว้ที่ สี่สิบสอง ล้านยูโร ซึ่งจะใช้การได้ในซัมเมอร์ปีหน้า ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงเตรียมแผนการตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ถูกมองว่าเป็นปัญหามาอย่างช้านาน ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าแมนยูมีโอกาสเซ็นอุปเมกาโนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว สมัยเป็นดาวรุ่งของวาลองเซียนในราคาเพียง เจ็ดแสน ปอนด์เท่านั้น แต่ตอนนั้นนักเตะยังคงไร้ดีกรี ผีแดงจึงไม่ยอมจ่ายเกิน ห้าแสน ปอนด์ สุดท้ายก็อดเซ็นสัญญา ทั้งที่นักเตะเดินทางพร้อมมารดาไปเยี่ยมชมสโมสรที่แมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้ว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาดกลับไปยังอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างพาทริกเอฟราเรื่องการใช้งานดอนนี่ฟันเดอร์เบกก่อนที่ปีศาจแดงจะเปิดรังรับมือเอเบราซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ โอเลกุน่าโซชาให้สัมภาษณ์ในทำนองตอบกลับไปยังอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างพาทริกเอฟราที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเสมอกับเชลซีไป ศูนย์ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นอีกครั้งที่ดาวเตะชาวดัตช์ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีมไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมสุดจืดที่โอลด์แทฟฟอร์ด และไม่แม้กระทั่งลุกจากมานั่งสำรองมาลงสนามด้วยซ้ำหลังจากหมดเวลาการแข่งขันเอฟราได้ตั้งคำถามในทำนองที่ว่าแมนยูได้ประโยชน์อะไรจากการทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ซื้อแข้งรายนี้มาจากอาแจ็กซ์ ผมไม่ได้ต่อต้านอะไรเด็กคนนี้นะแต่ทำไมเราถึงซื้อฟันเดอร์เบกมาเขาดูเกมจากอัฒจันทร์ทุกเกมเพราะเราไม่ต้องการเขานั่นคือความจริงแต่ผู้คนจะไม่ออกมาพูดดังๆต่อมาเอฟรายังย้ำมุมมองของเขาผ่านทางวิดีโอทางอินสตาแกรมว่า ผู้คนต้องเข้าใจมันทางทีวีคุณต้องเข้าประเด็นไปเลยคุณไม่มีเวลามานั่งอธิบายว่าทำไม ในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทีมของเขาจะเจอกับแอเบราซิกในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้โซชาได้อ้างอิงถึงคำให้สัมภาษณ์เหล่านั้นและยังได้ปกป้องฟันเดอร์เบกว่า ดอนนี่กำลังจะมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ ในตอนนี้ผมรู้ว่าหัวข้อคือดอนนี่ฟานเดอเบก มันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้เล่นหรือ commentator ที่จะวิจารณ์ใครบางคน ผมรู้ดีว่าคุณมีเวลาในทีวีค่อนข้างน้อยและต้องทำให้ผู้คนเข้าใจโดยเร็วแต่คุณต้องรู้ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องได้ออกสตาร์ทสามเกมแรกเพื่อจะเป็นสมาชิกที่สำคัญมากๆของทีม ผมคงจะผิดหวังถ้าเพื่อนร่วมทีมบางคนบอกว่าผมไม่สำคัญกับยูไนเต็ด ผมไม่ได้ออกสตาร์ทตั้งหลายเกมดอนนี่มีความสำคัญมากสำหรับเราไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนั้น ก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าฟานเดอเบกจะได้ลงสนามในเกมกับเอเบเรซิกหรือไม่แต่โซชาก็ยืนยันความจริงที่ว่าการที่ฟานเดอเบกยังไม่ได้มีบทบาทสำคัญในทีมก็ต้องแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเชิงลึกของทีมก่อน เมื่อผู้เล่นเข้ามาในทีมใหม่ลีกใหม่ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องปรับตัวอยู่เสมอ เมื่อเขาได้เล่นเขาก็จะเล่นได้ดีจริงๆผมคิดว่ามันบ่งบอกได้มากเกี่ยวกับคุณภาพเชิงลึกของเราในทีมที่เราไม่ต้องใช้เขาทุกเกมเพราะเรามีผู้เล่นคนอื่นเช่นกัน และผมยังคิดว่ามันบ่งบอกทุกอย่างเกี่ยวกับความทะเยอทะยานของเรา เราต้องการที่จะพยายามต่อไป เราต้องการก้าวไปและท้าทายเพื่อคว้าถ้วยในฤดูกาลนี้ ดอนนี่จะมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้แน่นอน โทนี่โครสแข้งซูเปอร์สตาร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดออกมากล่าวว่า ตัวเขาเคยได้รับการทาบทามจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสองครั้งแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไปทั้งหมดเพราะมีความสุขที่ได้เล่นกับยอดทีมของสเปนและต้องการแขวนสตั๊ดที่สโมสรแห่งนี้ โทนี่โครสกองกลางคนเก่งดีกรีแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ออกมาเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ตัวเขาเคยบอกปัดข้อเสนอจากแมนยูทีมดังจากพรีเมียร์ลีกสองครั้งเพราะว่าตัวเขาเองนั้นหลงรักการค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริด และอยากแขวนสตั๊ดกับราชันชุดขาวเท่านั้น มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันวัย สามสิบ ปีอยู่กับเรอัลมาดริดเป็นเวลา เจ็ด ฤดูกาลแล้วโดยสามารถคว้าแชมป์กับทีมได้หลายรายการแชมป์ลาลิก้าสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยโดยลงสนามให้กับทีมไปแล้ว สองร้อยแปดสิบสาม นัดในทุกรายการทำได้ สิบเก้า ประตู ล่าสุดโทนี่โครสออกมาบอกว่า ผมเคยค้าแข่งกับสองประเทศเท่านั้นคือเยอรมันกับสเปน จริงๆผมก็รักในการเล่นที่เยอรมันนะแต่ตอนที่ผมย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกมันมีข้อเสนอจากสองทีมคือจากแมนยูไนเต็ดและจากเรอัลมาดริด ซึ่งผมก็เลือกที่จะย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริด นั่นเท่ากับผมเลือกปฏิเสธพรีเมียร์ลีกไปแล้วหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นช่วงเวลาที่หลุยส์ฟานเกาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงพวกเขาก็ได้ติดต่อมาหาผมอีกครั้ง แต่ตอนนั้นผมยังรักการลงเล่นให้กับเรอัลมาดริด ผมจึงต้องบอกปัดเขาไปอีกครั้งเป็นครั้งที่สองซึ่งมันก็รู้สึกแย่เหมือนกันแต่ทำยังไงได้ในเมื่อผมรักการเล่นให้กับเรอัลมาดริดและผมอยากเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมนี้เท่านั้น ลูเซียงฟ้าผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์เหน็บแมนยูเป็นเหตุให้เจดอนซานโชฟอร์ม drop หลังมีส่วนพัวพันกับดีลซื้อขายจนทำให้เขาไม่อยู่ในฟอร์มที่ดี จากข่าวลือที่แมนยูไนเต็ดแสดงความต้องการดึงเจดอนซานโชมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ต้องแดกแห้วไปในที่สุด ล่าสุดลูเซียงฟาฟผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์ยอมรับการเจรจาที่แสนยาวนานแต่ไม่สำเร็จสักทีของแมนยูมีส่วนทำให้เจดอนซานโชไม่อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีหลังจากที่เขาเพิ่งยิงไปหนึ่งประตูจากหกเกมที่ลงสนามในทุกรายการ ลูเซียงฟาฟกล่าวว่าแม้ดอร์ทมุนด์จะประสบความสำเร็จในการรั้งตัวซานโชแต่การเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้เจ้าตัวหลุดโฟกัสกับสโมสรไปพอสมควร อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนมีช่วงเวลาที่ฟอร์ม drop ซึ่งในกรณีของซานโชอาจจะมาจากเหตุผลด้านยืดเยื้อดังกล่าวด้วย โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกเผยว่าเขาแฮปปี้มากๆกับการที่มีเฟร็ดอยู่ในสนาม กองกลางบราซิเลียนมีฟอร์มไม่คงเส้นคงวานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมอย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาเองก็ได้โอกาสจากโอเลกุน่าโซชาในการลงสนามต่อเนื่องอีกครั้ง เขาเป็นนักเตะที่มีคุณค่ามากสำหรับทีมเขาเป็นเด็กดีผลงานก็ค่อนข้างไปในทิศทางบวกและตอนนี้ก็น่าจะปรับตัวได้แล้ว คุณคงเห็นได้จากสภาพร่างกายและฟอร์มของเขาที่แสดงออกมาเขากับสกอตต์แม็กทูมิเน่เป็นเหมือนทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลสำหรับทีมเลยทีเดียว โดยฤดูกาลนี้เฟร็ดได้ลงสนามให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วสี่นัด รวมถึงยังได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ทีมสามารถบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สองศูนย์ ด้วย อองโตนี่มาซิยากองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความต้อนรับเพื่อนร่วมทีมรายใหม่อย่างเอดิสันคาวานี่แม้จะเป็นคู่แข่งแย่งลงสนามโดยตรงก็ตาม คาวานี่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลนี้และแม้อายุมากแล้วแต่ก็สามารถนำประสบการณ์ที่เคยประสบความสำเร็จอย่างมากมายมาช่วยทีมได้ เขาเป็นสุดยอดนักเตะอย่างที่ได้แสดงออกมาตลอดเส้นทางในสายอาชีพการค้าแข้ง และผมก็หวังว่าเขาจะนำมันมาช่วยเราได้ มันเป็นเรื่องดีเสมอกับการที่เรามีนักเตะคุณภาพมากขึ้นในทีมเพราะเรายังมีเกมอีกมากมายรอให้ลงสนาม เมื่อมีนักเตะบางคนจำเป็นที่จะต้องพักไปเราก็ต้องแน่ใจว่าคุณภาพของทีมที่เหลืออยู่นั้นจะไม่ลดลงแล้วนี่คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เซอร์คิโอ โรเมโรผู้รักษาประตูอาร์เจนตินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอจากราซิ่งคลับทีมเก่าที่พร้อมอุ้มชูกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้ง โรเมโรหัวเสียอย่างหนักหลังจากหลุดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดทำศึกพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ แถมยังถูกปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์จะปิดทำการด้วย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าโรเมโรหารือกับผู้บริหารแมนยูเพื่อขอยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด และสามารถเซ็นสัญญากับทีมอื่นได้เนื่องจากเวลาซื้อขายปิดทำการกันเกือบครบทุกประเทศแล้ว ทั้งนี้ถึงแม้ราซิ่งคลับจะหวังคว้าโรเมโรกลับคืนรังอีกครั้งแต่ผู้รักษาประตูวัย สามสิบสาม จะต้องยอมลดค่าเหนื่อยจากปัจจุบันที่รับอยู่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับแมนยูซะก่อน สำหรับโรเมโรเริ่มเฝ้าเสาให้กับราซิ่งคลับระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ก่อนย้ายไปอาซัดอักมาตามด้วยซามโดเรียในปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นก็ถึงมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบห้า นี้เอง